สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อันนี้เราจะใส่ยาพี่มอนจ้ะทายาจ้ะ สมุนไพรจ้ะ ต้มน้ำสมุนไพรนะคะยาสมุนไพรจ้ะ โอ้ยเนาะลูกสาวแม่ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยนะเว้นะเว้
โอ้ยไม่เอ้ย อ่ะเดี๋ยวก็หายลูกคอยหายไวๆจ้ะจ้ะ อันไหนอ่ะจ้ะยาสมุนไพรนะคะอันนี้คือใส่ยาสมุนไพรจ้ะประคบอุ่นนะจ๊ะ น้ำอุ่นจ้ะยา น้ำอุ่นๆนะคะ น้ำอุ่นๆต้มยานะคะยา แสดแสดเออออกมากี่เฮ้ยก่อนงามไหม เออหายแค่นี้แหละลูกสาวโอ้ยดู
โอ้ย มา
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ท่านเห็นขณะนี้คือ อันนี้เป็นยานะคะประคบอุ่นจ้ะ ยา ต้มต้มต้มยานะคะต้มยาอุ่นๆแล้วก็ราดลงมานะจ๊ะ อันนี้คือขั้นขั้นตอนการใส่ยานะจ๊ะอันนี้เป็นการรักษาแบบ โบราณจ้ะ อ๋อปวด จะเข้าห้องน้ำจ้า โอ้ยถอยไปไหนเยอะแท้ลูกเอ้ย <laughs> พอหนูจะเข้าห้องน้ำโอ้ยดูลูกหลาแม่ โอ้ยเนาะ ถ้าหนูปวดเข้าตรงนี้ก็ได้ลูกไม่ไม่ว่าหรอก โอ้ยห้องน้ำเข้าห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวให้หนูเข้าให้เสร็จก่อนว่า น้ำอุ่นๆยานะคะต้มยาสมุนไพรจ้ะ พอต้มยาสมุนไพรพอรดน้ำนี้แห้งนะคะก็จะเป็นทาน้ำมันมวยจ้ะน้ำมันเส้นลุก น้ำมันเส้นลุกตางูเส้นลุกนะคะ โอ้ยลูกหลาแม่เอ้ย เอ้ยมองเห็นแล้วก็ ใจจะขาด โอ้ โอ้ย เออพ่อเราดูข้างล่างเลยยัง เป็นไอแตนวานหรือมอนหรือไอ ดูแล้วใช่ไหม อ๋อดูแล้วนะคะไม่มีอะไรไม่ได้เหยียบอะไรจ้ะแต่เส้นพลิกจ้ะ น่าจะเป็นเคล็ดนะจ๊ะเคล็ด วันนี้วันที่เท่าไหร่เพราะวันที่สองหรือวันที่สาม วันที่สองนะคะนี่ อาการนี้ที่เห็นนี่คือวันที่สองนะคะ วันแรกตอนที่ไปลานแสดงเหมือนงอได้ เดินที่ลานแสดงเหมือนงอได้ อ่าจ้ะ พ่อลองอย่าเพิ่งล่ามโซ่อย่าเพิ่งใส่โซ่สิพ่อ จะนอนค่อยใส่โซ่ ไม่ไปไหนหรอกวะ เพราะถ้ายังไม่ใส่โซ่เลยพ่อ ทางนู้นแม่บัวทองนะคะ เดี๋ยวพอแห้งนะคะพอยานี้แห้งแล้วก็จะทาน้ำมันเซนลุกจ้ะ น้ำมันเซนลุกน้ำมันตางูนะคะ น้ำมันมวย กินได้ปกตินอนได้ปกตินะคะแต่ว่าเดินก็ขาจะ เหมือนวงวง แต่เวลาเดินมีอาการเจ็บไหมพอ ไม่ เนาะเวลาเดินก็ปกตินะคะไม่สะดุดไม่อะไรจ้ะ แต่ว่าเอ้ยเดินปกติเนาะคือแค่แค่งอเท้างอขาทาง ขาหน้าขวานะคะไม่ได้แค่นั้นเองนะจ๊ะโอ้ซ้ายเนาะ
ข้างซ้าย
ขาขาหน้าซ้ายจ้ะไม่ได้แค่นั้นเองจ้ะแต่อาการอื่นปกติหมดนะพ่อเนาะ กินได้นอนได้นะจ๊ะ เดินก็ไม่เจ็บเหมือนไม่เจ็บนะคะเดินได้ปกติธรรมดา แต่นานละมัดดิ้งห้อยแต่ไง แสบตาบ่ กินได้ปกตินะคะกินได้นอนได้เดินได้ เพียงแต่ว่าขาขา ขาที่เป็นนะจ๊ะงอไม่ได้แค่นั้นเองจ้ะ โอ้เมื่อไรจะหายลูกสาว ดูใกล้ๆก็ปกตินะจ๊ะไม่ไม่อย่างนั้น จากข้างบนบ่หรือยังไง อ๋อ อ๋อ ต่อไปเป็นการทาน้ำมันเส้นลุกนะจ๊ะ อ่ะเมื่อกี้เราประคบน้ำเย็น โอ้ย ประคบยาอุ่นไปแล้วนะคะ ยาสมุนไพรอันนี้ ต่อไปน้ำมันเส้นลุกจ้ะ ทาน้ำมันเส้นลุก เออ คุณพ่อควานไปอยู่งานข้างบนนะ อันนี้คือการขั้นตอนการทายานะจ๊ะ หายไวๆเด้อลูกสาวเด้อ อามจ้าหายไวๆนะ น้องก็ปกตินะคะ เพียงแค่ว่าเวลาเดินงอเข่าไม่ได้แค่นั้นนะจ๊ะ ทายานะคะ ทายาจ้ะ ทาจากข้างบนไล่ลงมาจ้ะ ว่า ว่า <laughs> เอาละแบบนี้ น้ำมันเส้นนุชร้อนหรือเย็นพอ ร้อนนะคะ
มันน้ำมันมวยเลย
ลิ้นร้อนจ้ะ มันน้ำมันมวยนะจ๊ะ น้ำมันมวยจ้ะ
มันมวยเนี่ย
น้ำมันมวยตรางูเนาะ เอาเขาเขียนในขวดอย่างนั้นเด้ เขาเขียนน้ำมันมวยตรางูเลย ตบตบตบหน่อยพอ ตบตบหน่อยหน่อย แต่ไม่ต้องนวดตบเบาๆให้ยาซึมเข้า อืม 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 ตบข้างบนตรงนั้นนะเนี่ย เออเออ โอ้พรุ่งนี้มีงานที่วัด อืมอืมตรงนั้นแหละเพราะนั่น เออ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  ถ้าปวดก็คงจะสะดุ้งนะจ๊ะ แต่นี่เฉยๆนะจ๊ะ อันนี้ทานี่น้ำมัน น้ำมันมวยตรางูจ้ะ